ที่ผ่า,า,าร้างก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นแบบ f ูซีรีส์เรื่องแรกของ idx ด้วยก็ตั้งใจมากๆต้องบอกว่าพูทราบอยู่แล้ว,ลวก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับซีรีส์ของเราเพราะว่าเราค่อนข้างแบบอยากให้เข้าถึงง่ายๆแล้วก็ดูแล้วก็เป้าเป้าหมายคือพูดบอกทีมทุกคนเลยว่าตัดยังไงก็ได้ออกมาให้แบบว่า คนดูดูไปแล้วก็ยิ้มไปแล้วมีความสุขแบบไม่ต้องคิดอะไรมากไม่เรียดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ปาหาเป็นไงคะพอแอมไปแล้วดีทีเดียวเพื่อเขินตัวเองในกล้องมาก <laughs> <laughs> แล้วก็แล้วก็ตามจริงอะ่ะเราไม่ได้ดูมาก่อนเลยเราก็ได้รับชมในเมื่อวานครั้งแรกเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่แฟนคลับทุกคนชอบดูไปค่ะเพราะเห็นเราสบการ์รอคอยนะคะที่แบบว่าที่จะทึ่งเทไปกับซีรีส์เรื่องนี้เลยว่าสม สมการรอคอยแล้วก็เต็มที่มากอ่ะน้องๆฟัง้ก่อนเหนนออนแอร์ไป <c oughs> แล้วอีทีหนึ่งค่ะก็ชอบมากๆาเลยค่ะก็เพิ่งได้ดูเมื่อวานพร้อมทุกคนเหมือนกันแล้วก็เหมือนไปเลยค่ะเห็นตัวเองแล้วก็แอบเขินนิดนึงเพราะว่าก็พอตอนถ่ายอะคะ่ะเรายังไม่ได้เห็นแต่พอมันถ่ายออกมาแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากทั้งภาพเสียงแล้วก็แบบวิปต่างๆในซีรีส์คือทุกคนน่าจะชอบค่ะ สำหรับเฟค่ะก็เป็นซีซั่นแรกค่ะก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นตัวเองแบบออนแอร์บนจอทีวีจริงๆก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็ตื่นตระหนกมากๆเลยค่ะเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะก็ <S <S ของผมนะครับรก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยก็เมื่อวานก็เป็นครั้งแรกที่เพิ่งได้ดูตัวเองเล่นเหมือนกันพร้อมกันทุกๆคนเลยแล้วก็ขอให้สนุกกันนะครับสางราาัลฮาก็จริงๆนะับบรอมาตั้งแต่ เริ่มถ่ายเลยค่ะอยากจะดูตัวเองในตอแล้วก็พอถึงเมื่อวานคือถ่อเนเต้นมากๆแล้วก็ลุ้นตั้งแต่าฉากที่เปิดตัวเลยแต่ว่าอยากจะแคปรูปไปเทนเอ็กแต่ว่า,าก็แบบก็มือใหม่ก็กดไม่ทันกดนู่นกดนี่ค่ะก็ะะบอกว่าทุกคนจะชืช่นชอบกับซีรีส์นี้ค่ะของภัษาก็ใจจดใจต่อรอตั้งแต่คือเปิดรอตั้งแต่ตอนสีน่ทุ่มครึ่งเลยนะคะแล้วก็พอฉากไปตอนแรกก็ สึกว่าดีใจแบบครั้งหนึ่งแล้วก็ภาคภูมิใจกบับผลงานชิ้นนี้ค่ะแล้วก็หวังว่าคนจะรักซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันเราเรียกว่าออนแอร์อพร้อมกับภายมันพอดีใช่ค่ะก็ต้อนรับภายมันด้วย r ีเฟรนซีรีส์แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับ EP แรกน้องๆก็ยังใหม่ในช่วงแรกอยากให้ติดตามนะคะหลัง EP 3สไปจะแบบเข้มข้นเข้มข้นมากแล้ว ต้องบอกว่าอีพีแรกสำหรับกุ้งเองเนี่ยก็ยังมีความที่ยังยังมีไม่ลงตัวบ้างเล็กน้อยโดยส่วนตัวเองตัวไปเองก็ปรับตัวอยู่แต่กุ้งถือว่าน้องทําได้ดีแต่อยากให้ดูหลังจากนี้ไปค่ะหลายๆคนพัฒนาแบบพัฒนากันในกองเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเราเองก็ยังถ่ายเพิ่มอีกแล้วเราบอกุยกันว่าเราจะซ่อมตรงส่วนที่ที่ยังไม่เพอร์เฟกให้มันเพอร์เฟกที่สุดใช่ไหมครับไปก็ ต้องบอกว่าน้องก็เขินก้องกันช่วงแรกๆตอนหลังๆก็เริ่มสนิทกันเราก็เลยคิดว่าเออถ้าบางอย่างที่เราต้องรีชู o ให้มันออกมาดีที่สุดก็อยากให้อยากให้มันออกมาแบบนั้นให้กับท่านผู้ชมหลายคนชื่นชอบสถานที่โรเซชันมันสวยมากค่ะคุณตุ<ฮ>้ค่ะอันนี้คือเลือกอยังไงบ้างคะกุ้งเป็นคนเรื่องเองตอนแรกตอนแรกสุดเลย้งยังจะตั้งเรื่องนี้ว่าเดอะรีสอร์ทอยากจะใช้ชื่อสังกฤษว่าไม่ใช่ d ี f ฟร r ด์ด้วยซ้พาหมายถึงว่าเรื่องราวเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ในรีสอร์ทรีสอร์ทนี้แล้วก็ ต่อไปเอพิโ o ดต่อไปเราอาจจะเป็นแบบอร์ทที่อื่นๆอะไรเงี้ยในความคิดอยากให้แบบว่าอยากให้รู้ว่าประเทศไทยอะ่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอย่างนี้ที่ไม่ต้องบินไปไกลๆด้วยมีอะไรมากมายแล้วก็ที่สำคัญที่นั่นอาหารอร่อยมากค่ะทุกคนกวนหมดเลยค่ะอย,อย่างวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ก็นอกจากจะได้ชมเมื่อวานชม EP พีหนึ่งไปแล้ววันนี้ก็จะได้ชมอีกครึ่ง EP ีด้วยความที่เมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้จัด เหมือนคนอื่นคือปกติเขาจะดูก่อนแต่ของเราเป็นดูหลังเราก็เลยมาเพิ่มให้เมื่อวานดูหนึ่งปุวันนี้ดูอีกครึ่ง EP ีแล้วก็วันนี้ที่ที่จะเปิดก็คือจะเป็น e ีีที่ฉายใน VTV ไม่ใช่ในช่้นเ้าจะเป็นอันคัดนะคะให้ได้ชมกันซึ่งถ้าเมื่อวานเนี้ยน้องปาเขาจะบอกไปแล้วว่าเปิดมาก็ตกใจเลยเดี๋ยววันนี้ค่ะได้เห็นภาพตอนที่ตกใจแล้วก็ <c oughs> เตรียมยาดมไว้ไม่ได้เลยครับ ยาดมคืออะไรคะคือแบบมันปินมันยังไงคะพี่ปุ้ยมันยังไงให้ให้เจ้าตัวตอบดีกว่าก็ <c oughs> น,น่าดูปุ๊บแล้วน่าจะดมยาเลยเ <c oughs> มื่อวานเมื่อวานมีโอกาสได้ดูกับพี่แฟนคลับด้วยเมื่อวานตายมีคอนเสิร์ตพี่พี่แฟนคลับข้างหลังร้องขอทีแล้วเ <c oughs> ขาจะดมไห้พี่หน่อยคือยังไงคะดมแบบคือมันจะมีฉากจังหวะจังหวะที่ ด้วยความที่ในเนื้อเรื่องของโคนดาหวานเมันแซงกันใช่มันก็เลยมีจังหวะที่น่ารักน่ารักกุบกิบเขาก็ติกบินติดกันจริงๆมันเราใช้มูฟก้องมันเป็นมูฟก้องทั้งหมดครับอยากอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าจะเป็นฉากที่คล้ายๆจะจูบหรือว่าฉากที่แบบตรงซอกคออะไรพวกนี้มันเป็นมูฟก้องทั้งหมดครับเรียเอาตัวแรงเหมือนกันเอาเอาตัวแรงเลยเนี่ยเฮ้เหมือนเลยนะเนี่ยเลยต้องแบบว่าขออย่าดมอย่าหมอกคือมันม่แค่มีฉากจริงๆกันเล่ หมดวนเดิมไหมคะเอาเลยคะ่ะให้พูดต่อคุณเป็น <laughs> ค,คนไปตาผมไม่รู้ <laughs> วันนี้ก็จะอันที่เมื่อวานรูดมากเราไม่ได้เห็นหลังรูดมากนีวันนี้จะได้เห็นคก็น่าจะได้ชมตรงกันด้วยก็ต้องบอกว่าจริงๆเราบางคนบอกว่า จะตัดองนันออกมาให้ดูเลยแฟนแบบบางคนก็แบบเป็นหว่หวงน้องปายแต่เราก็บอกว่าเออจริงๆ GL เนอะมันก็เป็นซิกเนเจอร์ของเกิร์ลที่ทุกคนอยากสชมแล้วน้องเองก็ทุกคนนะคะนักแสด,ดงทุกคนก็คือนักสดดแสดงเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดพุ่งเชื่อว่าเด็กๆทำออกมาได้ดีเลยเลยมากๆเลยสำหรับพุ่งค่ะ,ะถ้าแบบเป็นซีรีส์มีประสบความสำเร็สรีสีต่อไปเลยนะคะพุ้ง จริงๆเราแพนต่อไปไวแล้วด้วยค่ะก็คิดว่าจบแล้วก็จะเป็นช่วงปลายปีที่เราจะว่างไปสรุยเฟสติวัลแล้วก็น่าจะเป็นช่วงทํามมิ่งเดิมที่จะกลับมาออกกองในต้องดูว่าจะเป็น next season หรือเป็นเรื่องใหม่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็เช็คทีมแล้วก็กำลังเขียนเรื่องใหม่นีเขียนเรื่องด้วยตัวเองเ mm hmm. ช่นเคยค่ะก็แบบอยากอยากเล่าเรื่องในแบบใหม่ๆโดยการที่เราได้ศึกษาน้องๆเนี่ย ในคาแรคเตอร์ครั้งนี้แล้วว่าเขามีความถนัดยังไงแล้วก็จะทำดีเซอร์จากเรื่องนี้แล้วก็ทำเพ้่มาค่ะจะต้องรอติดตามจะยังไม่เลิกค่ะจะยังทำต่อไปสุดท้ายแล้วพี่ไปอ่ะฝากเลยหลายๆอีพี ค,ความเข้มข้นความฟินความยังไงต่อไปพระองก็ฝากซีรีส์บีเฟนเจตนาไม่ลื้นด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์เรื่องแรกจากปลายแล้วก็เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกันกเราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเปิดใจเปิดใจรับแล้วก็เชื่อว่าถ้าทุกคนได้ดูทุกคนจะชื่นชอบก็ฝากด้วยนะครับ,บสำหรับซีรีส์บีเฟนเจตนาไมลืมสนุกครบทุกรสชาติแน่นอนทั้ง12 EP ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับเก็บดีเสียก่อนนะโยโยเรองไหนครับอ๋อไทยการครับการ